สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมซีรีส์ของเราวันนี้นะคะ นักคิดวิทยาศาสตร์เล่ม1ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือแล้วเปิดไปทีละหน้าเลยค่ะ เปิดไปทีละหน้านะคะ จนมาถึงหน้านี้ค่ะ หน้า 12 นะคะ มีเลข 1 กับเลข 2 ค่ะ ให้เด็กๆชี้และพูดตามนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้น จับคู่ภาพ ที่สัมพันธ์กันกับคำ คำแรกค่ะ ขม เป็นรูปขวดยาใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูด้านข้างค่ะ อมยิ้มมีรสหวาน น้ำปลามีรสเค็ม พริกมีรสเผ็ด มะนาวมีรสเปรี้ยว ยามีรสขมค่ะ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเด็กๆ หยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ จับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ ต่อไปเด็กๆลากขมไปหารูปภาพของเด็กๆที่กำลังทานยาอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าเผ็ดค่ะ ข้อนี้ครูให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า 13 ค่ะ มีเลข 1 กับเลข 3 เด็กๆชี้และพูดตามค่ะ ฝึกคัดคำตามรอยประ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ต่อไปเรามาดูภาพแม่ค้านะคะ เขากำลังหาบตะกร้าผลไม้อยู่ ตะกร้าแรกนะคะ มีน้ำหนักหนักนั่นเองค่ะ และตะกร้าที่2นะคะ มีน้ำหนักเบาค่ะ เด็กๆลากตามจุดปะนะคะ อวัยวะที่ใช้ก็คือมือนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆลากตามจุดปะ และใช้มือในการจับค่ะ เด็กๆลากตามจุดปะและระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ